สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินอีกเช่นเคยนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะวันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้ผู้ชมได้ดูกันนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นกันที่แนวทาง ของคนลือลั่นสนั่นเมืองนะคะซึ่งก็ แอดมินเอามาลงให้ผู้ชมได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดที่ ตัดแล้วนะคะเอามาให้ผู้ชมได้ดูกันนะคะก่อนไปดูเราก็ย้อนหลังกันไป3งวดนะคะเริ่มตั้งแต่งวดวันที่1ตุลาคมนะคะ ซึ่งลือลั่นสนั่นเมืองก็ให้เข้าเลขท้าย2ตัวล่าง83นะคะ แล้วก็ต่อด้วยงวดวันที่16ตุลาคมนะคะซึ่งลือลั่นสนั่นเมืองก็ให้เข้าอีกเช่นกันนะคะซึ่งก็เป็นชุดเต็มนะคะนั่นก็คือ8338อีกรอบหนึ่งนะคะ เราก็ไปดูต่อกันที่งวดล่าสุดกันนะคะงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะคะซึ่งลือลั่นสนั่นเมืองก็ให้เข้าเลขท้าย2ตัวบนนะคะนั่นก็คือ37นั่นเองนะคะ3773นะคะหรือลั่นสนั่นเมืองนะคะ เราก็ไปดูต่องวดวันที่16พฤศจิกายนกันนะคะซึ่ง ลือลั่นสนั่นเมืองก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย2ตัวบนล่างนะคะซึ่งชุดนี้ก็ตัดมาแล้วนะคะเหลืออยู่6ชุดด้วยกันนะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข32 54 94 82 54และก็97นะคะ2ตัวบนล่างนะคะ เราก็ไปดูต่อกันอีก1ชุดนะคะซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างซึ่งลือลั่นสนั่นเมืองก็เน้นให้มาแล้วนะคะตัวเน้นนะคะนั่นก็คือ53 93และก็98นะคะตัวเน้นนะคะแล้วก็ต่อด้วยเลขระวังเบิ้ลก็ให้ระวัง33นะคะคุณผู้ชม ก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะให้เข้าเช่นกันนะคะน่าติดตามตามติดนะคะหรือลั่นสนั่นเมืองให้เข้ามาแล้ว3งวดติดนะคะเราก็มารอลุ้นผลงวด เราก็มารอลุ้นผลงวดที่4กันต่อนะคะ16พฤศจิกายนนะคะ เราก็ไปดูต่อกันเลยค่ะไปต่อกันที่แนวทางของควายนำโชคนะคะซึ่งก็ให้2ตัวบนล่างนะคะ16พฤศจิกายนซึ่งก็เป็นสูตรใหม่นะคะซึ่งก็ให้ตัวเลข04 7 14 และก็ 17 นะคะ ใครชอบใครสนใจก็จดไว้ดูแคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ชุดต่อไปแนวทางของแอดนกนะคะ ซึ่งก็ให้แนวทางตัวเลขที่หลัก 2 หลัก 3 หลัก 6 หลัก 5 หลัก 7 แล้วก็หลัก 4 นะคะ ซึ่งแอดนกก็จับคู่ให้มาแล้วนะคะ ชุด 3 ตัวก็ได้แก่ตัวเลข 362 365 472 แล้วก็ 475 นะคะ ต่อด้วยชุด 2 ตัว 62 65 72 แล้วก็ 75 นะคะ แนวทางแอดนก 16 พฤศจิกายนนะคะ ก็จดไว้ดูกันเลยนะคะ ไปดูต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัวล่างรัฐบาลไทยนะคะ ให้ตัวเด่นที่หลัก 5 หลัก 6 หลัก 7 แล้วก็หลัก 8 นะคะ ให้วิ่งรูดที่หลัก 2 กับหลัก 0 สรุปล่างเลขท้าย 2 ตัวงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งก็ให้ฟันที่ 52 62 72 50 60 แล้วก็ 70 นะคะ ต่อด้วยตัวกัน 82 กับ 80 นะคะ แนวทางแอด Nan นะคะผู้ชมก็ตามติดตามกันเลยนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะผู้ชม แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า